เป็นทริปที่เราจะไปตามหารักแท้ อ้าวตายแล้วอยู่ๆเจอดาวเอแบกนะคะ ดูด้านหลังวิวเมืองเป็นไงบ้างคะ คนเยอะมากทุกคนจากเมืองไทยมานิวยอร์กใช้เวลาทั้งหมด กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับ Mussamont Channel สำหรับคลิปที่แล้วนะคะที่เราแพ็คกระเป๋าไปแล้ว และแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ เป็นวันที่เรานะคะ จะออกเดินทางไปนิวยอร์ก ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะคะ หลังจากที่เราเก็บกระเป๋าไปเนอะก็มีการเตรียมตัวหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นออกกำลังกาย เพราะเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราไปต่างประเทศอ่ะเราจะต้องใช้ energy เยอะเดินเยอะนะคะ ก็มีการออกกำลังกายเพิ่มเติม แล้วก็นี่ค่ะเพิ่งไปทำทรีทเมนต์ผมมาเพราะว่า เวลาเราไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นหรือต้องใช้ชีวิตในโรงแรมแบบนานๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะสระผมบ่อยเราก็ไม่อยากให้ผมมันแบบผมพันกัน ยิ่งปัญหาสำหรับแบบผู้หญิงผมยาวใช่ไหมคะ ก็ไม่มีใครอยากให้แบบผมมันพันกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องไปทำแบบทรีทเมนต์อบไอน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็ เล็บค่ะ เล็บอาจจะแบบดูไม่สำคัญนะทำไมต้องเตรียมเล็บไปบางอย่างอะค่ะ เวลาเราอยากให้อยากทำให้ใครเนี่ยเกิดความแบบ impress เกิดความประทับใจตั้งแต่แรกเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องพยายามที่จะดูดีในทุกจุดสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ ที่บอกว่าจะเอากระเป๋าไปแค่แบบเออใบเดียวแล้วก็เอายัดลงในอีกหนึ่งใบสรุปทำไม่ได้ค่ะทุกคนของมันแบบของเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าชุดนอนเสื้อผ้าเครื่องสำอาง หรือของใช้ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแบบมันไม่สามารถยัดลงในกระเป๋าเดียวได้จริงๆอ่ะก็เลยต้องแบ่งเป็นสองกระเป๋านะคะ แล้วก็กระเป๋าสำหรับเอ่อ carry on บนเครื่องนะคะ ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รอคนมารับอยู่ค่ะ เรามาดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นคนมารับเราไปส่งที่สนามบินสุโขทัย ตอนนี้ก็มาแวะทานข้าวนะคะ ที่สุโขทัยก่อนที่เราจะไปสนามบินกันนี่ มากับคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ วันนี้มาส่งมีความรู้สึกแบบย้อนกลับไปเหมือนเป็นเด็กเหมือนกันนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ไปส่งเหมือนจะไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณแม่ <laughs> ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสนามบินกันเลย และด้วยความขี้ลืมของดิฉันนะคะทุกคน ดิฉันเดินทางมาถึงจังหวัดสุโขทัยถึงสนามบินแล้วเพิ่งรู้ตัวว่า ลืมเปลี่ยนรองเท้า เป็นรองเท้าแบบสำหรับขึ้นเครื่องมา ตอนนี้ดิฉันใส่รองเท้าแตะอยู่ค่ะ ก็คงไม่พ้นจะต้องไปซื้อ <laughs> ซื้อเปลี่ยนที่สนามบินนะคะเซ็งมากเลยทำไมเป็นคนขี้ลืมขนาดนี้วะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่สนามบินสุโขทัยแล้วนะคะ คุณแม่อึ้งมากเลยมาที่สนามบินครั้งแรกเป็นไงบ้างคะคุณแม่
ไม่มีคนเลยอะมีแต่รถ
ไม่มีคนเลยมีแต่รถนะคะ สนามบินเงียบมากเลย
เงียบ
มีสายการบินเดียวนะคะ ก็คือบางกอกแอร์เวย์ค่ะ ที่จะขึ้นจากสุโขทัยแล้วก็ไปลงสุวรรณภูมินะคะ มาค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเรากำลังจะบินขึ้นเครื่องไปอเมริกา สามสิบ ชั่วโมง คุณแม่ไม่ได้จะแบบเป็นห่วงไหมคะ
เป็นห่วงสิถ้าไม่เป็นห่วงจะมาส่งเหรอ
จะ จะจะบอก จะบอกลูกว่าแบบเอ้ยดูแลตัวเองดีๆนะ ระวังอย่าไปให้ใครหลอก
มึงจะไปหลอกเขาหรือเขาจะหลอกมึง มึงจะไปหลอกเขาหรือเขาจะมาหลอกมึง
อ่าเราก็แบบมาก่อนเวลานะคะ หลายชั่วโมงเลย เปลี่ยนที่นั่งค่ะ
เย็น ตรงนี้เย็น
เขาบอกว่าตรงนี้มันเย็นกว่า อ่ะอ่ะอ่ะตามใจหน่อย คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
หกสิบ
หกสิบแล้ว เกิดมาหกสิบปีแบบรู้สึกว่าแบบ โอเคไหมชีวิตนี้รู้สึกภูมิใจแล้วไหมคะ
ก็ภูมิใจอยู่นะ
ภูมิใจใช่ไหม จากลูกชาวไร่ชาวนา ชาวสวนชาวไร่ มาสามารถส่งลูกไปเรียนเมืองนอกได้ สามารถส่งลูกจบได้ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ
มันก็อยู่ที่คนรักดีด้วยแหละ
ลูกสามารถแบบเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วนะคะ สรุปตรงนี้ค่ะ ร้อน ร้อนกว่าเมื่อกี้อีก
มันไม่ใช่เย็นอ่ะมันร้อน ไม่มันมันไม่ใช่ตอนเย็น
กลัวเหมือนกันนะคะคุณแม่กลัวแบบว่าเครื่องบินตก ช่วงนี้ดูหนังแบบดูหนังบ่อยมากเลยที่เครื่องบินแบบ เกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย กลัวแบบอยู่ๆปุ๊บหายไปไม่ทันได้สั่งเสียไม่ทันได้สั่งลาตาย ตายดูสิเนี่ยหายไปแบบยังไม่ทันได้ล่ำลาเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบบอกไว้ก่อนเผื่ออะไรจะเกิดขึ้นได้ไหมคะคุณแม่ หรือมันจะเป็นลาง ไม่เป็นลางหรอก เราอย่าไปคิดเราอย่าไปเชื่ออะไรอย่างนั้น นะ คุณพ่อเมย์จะบอกไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
กำลังเก็งหวยลาวอยู่
<laughs> อุ๊ยผิดกฎหมายนะเนี่ย
อาจารย์น็อตโดนจับไปแล้ว
คุณแม่ภูมิใจกับลูกๆไหมคะ
ผมอุ๊ย
ภูมิใจไหม
ภูมิใจ
ลูกแบบถึงแม้ว่าจะเกิดเป็นกระเทยแต่ว่าแบบ สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
อืม อย่าไปหลอกใครมาก็แล้วกัน อย่าไปหลอกใครมาก็แล้วกัน
ร้อนมากค่ะทุกคน อากาศวันนี้
สุโขทัยอ่ะโอ้โห
ไม่อยู่แล้วนะที่เมืองไทยอ่ะ ใครจะอยู่ก็อยู่ไปเลย
ไม่น่าเชื่อว่า สนามบินที่เนี่ยมันจะไปลงสุวรรณภูมิ
เอ้า
ไม่ก็ปกติมันน่าจะลงที่ดอนเมืองไง
ใช่ ปกติถ้าเกิดสมมติว่าขึ้นที่แม่สอดหรือว่าขึ้นที่พิษณุโลก มันก็จะไปลงที่ดอนเมือง แต่จะมีเฉพาะบางสายการบินอย่างเช่นสายการบินบางกอกแอร์เวย์ที่ จะไป ลงที่สุวรรณภูมิ ซึ่งเราจะต้องไปต่อเครื่องที่สุวรรณภูมินะคะ เราก็จะเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการต่อรถ ซึ่งกลัวมากเลยวันนี้รถอาจจะติดหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ เราก็ไม่รู้ว่าแบบจะเกิดอะไรกระเป๋าเยอะด้วยสามใบนะคะ สำหรับทริปนี้ที่จะไปนะคะ ก็จะเป็นทริปที่เราจะไปตามหารักแท้ค่ะท่านผู้ชม เราก็จะมาดูกันว่าเราจะไปตามหารักแท้ไหมคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมนะคะสำหรับครั้งนี้ได้ก็ถือว่าโชคดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
Wow.
มึงอย่าไปหลอกเขาเลย
นั่นแหละค่ะ ก็อยากจะบอกว่า
น่าสงสารอะ
ภูมิใจนะคะคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ
น่าสงสารอะน่าสงสารไอ้คนที่มัน คนที่จะไปเจอแล้วเขาจะหลงคารม
<laughs> นี่ก็จะบอกว่าภูมิใจคุณพ่อคุณแม่มากเลยที่แบบชีวิตนี้เกิดมาได้แบบมีความสุขสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องชีวิตไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าชาติหน้าหรือแบบถ้าเกิดไปเกิดเป็นลูกคนอื่นเงี้ย อาจจะต้องแบบดิ้นรนมากกว่านี้ไหม ป่านนี้จะไปทำงานจะทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ นะคะ แต่ว่าเนี่ย ดีใจมากเลยค่ะ คุณแม่ที่ได้เกิดมา
อย่าคอนอย่าอย่าดราม่าให้มากนัก เดี๋ยวมันก็ไปตัดออกตรงนี้ เดี๋ยวมันก็ไปตัดออก
ไม่ตัดออกค่ะ ตัดลงไปเลย
อืม ฮ่า
อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวจะรีบกลับมาหาให้จงได้นะคะ ถ้าเกิดต่อให้แบบเครื่องบินตกเครื่องบินอะไรก็จะ จะพยายามเอาตัวรอดกลับมาให้ได้ค่ะ คุณแม่ คุณแม่เศร้าเลย
อืม ร้อนอยู่ตอนเนี้ยร้อนมากอ่ะ
ขออนุญาตไปเช็ดเหงื่อก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ ไม่ไม่ทำตัวเองให้เย็นๆอ่ะ เดี๋ยวจะมีกลิ่นตัว แล้วพอเราขึ้นเครื่องเงี้ย คนข้างๆก็จะแบบ
เทน้ำน้ำไอ้นั้นสิโคโลน ใส่โคโลนไป
ขี้ลืมมากเลยแม่ ทำไงดีอ่ะ รองเท้าไม่ได้เอามาเนี่ยไม่มั่นใจเลยใส่รองเท้าแตะ
ไม่เป็นไรไปใส่อาดิดาส
สงสัยต้องไปซื้อรองเท้าที่สนามบินแล้ว เอาคู่ถูกๆก็พอ สองหมื่น สองหมื่นห้าก็พอ ไม่ต้องเอาใส่แพงอะไร
เดี๋ยวอีใหม่มันก็หมั่นไส้หรอก เดี๋ยวอีใหม่บอกโอ้โหมันกูหมั่นไส้มึงจริงเลย มันก็รู้มันก็รู้มันก็ มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้ก็มาถึงที่สุวรรณภูมิแล้วนะคะ กำลังจะไปเช็คอินต่อเพื่อที่จะไปเกาหลีใต้ค่ะ อ้าวตายแล้วอยู่ๆเจอดาวเอแบกนะคะ ไปไหนคะเนี่ย ไปไหนอะ
ไปอเมริกาค่ะ
ว้ายเหมือนกันเลยค่ะ ไปด้วยกันได้ไหมอะ
แต่เราบิน eco นะ
ไม่จริงอย่า
แต่เราบิน eco นะ
อย่าพูดแบบ อย่าถ่อมตัวได้มาชอบถ่อมตัวเต้เต้ตอนนี้ขออนุญาตแบบ
เสียวอ่ะโอ้ยเสียว
ขออนุญาตแบบไม่ไม่ถ่ายแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนล้นสนามบินมากทุกคน มันเป็นช่วงแบบเหมือนสงกรานต์แล้วใครๆก็บินมาบินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขออนุญาต เดี๋ยวไปถ่ายข้างในดีกว่า เนื่องจากว่าลืมนะคะ ใส่รองเท้าแตะมาลืมมามันนึกออกที่จังหวัดสุโขทัยแล้ว ก็เลยต้องมาซื้อรองเท้าผ้าใบเปลี่ยนค่ะ นี่ค่ะ คนลืมรองเท้ามาใส่รองเท้าแตะเข้ามาค่ะ ก็ต้องมาชดใช้กรรมที่กุชชี่นะคะ
Wow.
ได้แล้วนะคะ เป็นคู่นี้ค่ะ จากที่ดูหลายๆคู่นะคะ ก็คือไม่ได้เลย เพราะว่าไซส์เดี๋ยวใหญ่ไป เดี๋ยวเล็กไปค่ะ สรุปมาเป็นคู่นี้ค่ะ ที่ match ที่สุด ก็คือยังไม่ออกจากสนามบินไทยเลยค่ะ หมดไปเท่าไหร่แล้วคะเต้ <laughs>
มี
ตอนนี้นะคะทุกคนก็เดินทางมาถึงที่เกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สนามบินอินชอนทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่เลาส์ของเอเชียนานะคะกำลังจะอาบน้ำเพราะรู้สึกว่าแบบหลังจากที่เราเดินทางมาตั้งแต่ตอนเย็นนะคะ จนตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณหกโมงเช้าของที่ไทยนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้แปรงฟันเลย ก็กะว่าจะไปเคลียร์ร่างกายไปอาบน้ำนะคะ ที่เลาส์สักนิดนึงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราเวลาเราบินต่อที่ไปจอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยอาจจะใช้เวลาอีกประมาณสิบสี่น่าจะประมาณสิบสี่ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากค่ะ นี่ค่ะ เหนื่อยไหมคะเต้เต้กับ
สวัสดีครับ
ที่ผ่านมาเหนื่อยไหม
สบายสบาย
เธอจะไปหาอะไรกินไหมนี่ไม่
เรามันเดินทางบ่อยอยู่แล้ว
เธอฉันทำ ไอ เอฟ อ่ะ ฉันกินอะไรไม่ได้เลย รู้สึกแบบการเข้าเลาส์ครั้งนี้ไม่คุ้มเลย
ใครเข้าเราก็กินคุ้ม
ตอนนี้ก็คือกินไวน์แก้วเดียวค่ะเพื่อนๆ
ใครบอกเข้าเรา
จะไปอาบน้ำก่อนนะคะ เอ๊ะ หรือจะเอากล้องตามไปในห้องน้ำดีนะ <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือพร้อมนอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปนอนบนเครื่อง ตอนนี้อาจจะแบบ เพื่อนที่มาด้วยค่ะ บอกว่าเธอการที่เธอไปอาบน้ำเธอต้องสวยขึ้น ทำไมกลับมาหน้าสดอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยไปสวยที่นิวยอร์กทีเดียวนะคะ ตอนนี้แบบง่วงมากๆ ถ้าเกิดจะนอนทั้งเมคอัพเนี่ยน่าจะแบบสุขภาพไม่ดีนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นค่ะรับรอง จึง
Passengers and Star Alliance board members to board first. Please have your passport and boarding pass ready for expedited boarding.
และแล้วเราก็อยู่กันที่นิวยอร์กกันแล้วค่ะเพื่อนหลังจากที่เดินทางนะคะมา สามสิบ ชั่วโมง ทุกคนแล้วหน้าแบบหน้าตอนนี้คือเอือดแบบเอือดไม่ไหว เพราะว่าอีแมตช์สุดท้ายอะที่ นั่งเครื่องบินมาค่ะ สิบสี่ ชั่วโมง ก็เลยตอนนี้อยู่บนรถแท็กซี่กันแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปโรงแรม เออสำหรับใครที่อยากจะมานะคะ บอกเลยว่าถ้าเกิดมาลงที่ เจ เอฟ เค เนี่ย คนเยอะมากในช่วงที่แบบถ้าเกิดเป็นช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยคนจะเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ หลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวไปตอนนี้เราก็จะออกไปหาอะไรอุ่นๆ กินสักหน่อยค่ะ รู้สึกสดชื่นขึ้นมากเลยค่ะ หลังจากได้อาบน้ำนี่วิวด้านหลังวิวเมืองเป็นไงบ้างคะคนเยอะมากทุกคน เดี๋ยวมือแรกที่เราจะไปกินก็คืออะไรเอ่ย <laughs> เกาหลี เพิ่งมาจากเกาหลีกินเกาหลีอีกแล้ว อยากกินอะไรซุปแบบที่มันเป็นแบบร้อนๆนะคะ
เราเป็น Asian เท่านั้น
<laughs> เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการเดินทางนะคะ จากเมืองไทยมานิวยอร์กใช้เวลาทั้งหมด สามสิบชั่วโมง
เดินไป Sephora กัน
ตอนนี้ก็เป็นอีกวันแล้วนะคะ ก็อาบน้ำแต่งตัวเดินออกมาเพื่อที่จะไปถ่ายรูปไปทานข้าว ไปใช้ชีวิตในนิวยอร์กแล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดตามใน อี พี ถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปการเดินทางขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ